ยุคเศรษฐกิจฝืดๆ ใครๆ ก็อยากมีรายได้เพิ่ม คนที่มีธุรกิจอยู่แล้วก็อยากมียอดขายมากขึ้น นี่คือโอกาสดีๆ ที่ไม่ควรพลาดกับงาน Restech Restaurant Technology Expo สองพันยี่สิบห้า งานแสดงสินค้าที่รวบรวมธุรกิจ SME และแฟรนไชส์น่าสนใจไว้เป็นจำนวนมาก รวมถึงเทคโนโลยีค้าปลีก และงานเสวนาให้ความรู้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำธุรกิจให้ก้าวสู่ยุคสมัยได้มากขึ้น งานนี้มีธุรกิจที่เตรียมเปลี่ยนเข้าสู่ระบบแฟรนไชส์เยอะมาก อย่างเช่นตี๋อ้วนชิคเก้นไรซ์ร้านข้าวมันไก่จากเชียงใหม่ ร้านโตเกียวอินเดอะซีเคร็ตเพจซึ่งเป็นขนมโตเกียวร้านลับที่ขายดีมาก ในส่วนของธุรกิจเครื่องดื่มงานนี้ก็มีเยอะมาก เริ่มกันที่เจียเจียน้ำเต้าหู้ที่เตรียมเปิดขายแฟรนไชส์เร็วๆนี้ หรือร้านสมูทตี้แพรวใช้ภาพวาดมาทำเป็นเมนูสวยๆให้ดูน่าสนใจ ก็มีแผนที่จะเปิดขายแฟรนไชส์เร็วๆนี้เช่นกัน และอีกร้านที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือซูเปอร์โกที่เน้นขายวัตถุดิบและผลิตภัณฑ์ให้กับร้านค้าปลีกและร้านอาหาร เครื่องดื่มร้านนี้อร่อยมาก และมีขนมเปี๊ยะพร้อมจำหน่ายอีกด้วย ในส่วนของแฟรนไชส์ก็มีหลายแบรนด์ที่น่าสนใจลงทุนอย่างเช่น ลาบเหนียวแฟรนไชส์หมาร่ามาแรงที่เติบโตมี สิบเอ็ด สาขาในเวลา ห้า ปี หรือถ้าต้องการอาหารแนวอีสานต้องนี่เลยปาราเดอร์แฟรนไชส์อาหารต้นตำรับสำหรับคนอีสานที่มาพร้อมระบบบริหารจัดการให้เปิดร้านได้ทันที และอีกแบรนด์ที่ได้รับความสนใจมากในงานนี้ก็คือแซบเศรษฐี ที่แต่ละเมนูอร่อยแซ่บเวอร์ และข่าวดีมากสำหรับใครที่สนใจลงทุนทางแฟรนไชส์มีทำเลหน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นให้เลือกลงทุนทันที ที่บูธของร่ำรวยเย็นตาโฟในงานนี้ก็มีคนสนใจเยอะมาก เขามีทำเลในสถานีบริการน้ำมันและคอมมูนิตี้มอลล์ให้เลือกลงทุนพร้อมสร้างรายได้ทันที ในส่วนกลุ่มเครื่องดื่มก็มีหลายแฟรนไชส์ที่ลงทุนง่ายรายได้ดี เริ่มกันที่ม่อนชา ชานมไข่มุกเม็ดจิ๋วยอดขายต่อวันดีมาก มีพนักงานให้ข้อมูลแก่ผู้สนใจลงทุนเป็นอย่างดี หรือแบรนด์ดังอย่างออสบับเบิลทีที่มีระบบบริหารจัดการพร้อมให้คนสนใจเปิดร้านทันที ก็เป็นอีกแฟรนไชส์ที่น่าสนใจลงทุนเช่นกัน ไม่ใช่แค่อาหารเครื่องดื่มเท่านั้น ระบบ พี โอ เอส ในงานนี้ก็มีเยอะ อย่าง Senior Soft ธุรกิจซอฟต์แวร์ที่ไม่ว่าธุรกิจแบบไหนก็ใช้ได้ และหลากหลายแบรนด์เช่น อี อาร์ พี Hero โอชา พี โอ เอส เป็นต้น และอย่าลืมในงานนี้ใครที่อยากลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์หรือมีธุรกิจแฟรนไชส์อยู่แล้วอยากขยายสาขา บูธของ ThaiFranchiseCenter มาให้บริการภายในงานนี้ด้วย มีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาแก่ผู้สนใจเป็นอย่างดี เพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะมองหาไอเดียในการทำธุรกิจ หรืออยากอัปเดตเทรนด์ลงทุนใหม่ๆ งานนี้ตอบโจทย์มากๆ ซึ่งงานเขาจัดวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ Impact เมืองทองธานี ฮหก หากสนใจอย่าลืมไปงานนี้กันนะทุกคน